ดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับขอบคุณลูกค้าที่ให้โอกาสดีๆนะครับมาติดกับโช๊คกับรถ D-Max ตัว V-Cross เลยนะครับเป็นโช๊คของ Carryboy นะครับ ซึ่งติดตั้งออกมาแล้วจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับตัวนี้จะเป็นประกับเพิ่มมานะครับขึ้นมาแบบนี้เลยไม่ได้ตัดแต่งอะไรนะครับใช้ตัวเดิมของรถเลยโช๊คแบบนี้นะครับเป็นของ Carryboy มั่นใจได้ครับว่าตัวเนี้ยเขาทำโช๊คเกี่ยวกับหลังคามาเยอะมั่นใจว่าน่าจะดีมากๆครับ เนี่ยครับติดสองข้างแบบนี้เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับใช้ของตรงรุ่นมันก็จะทำให้ไม่ขูดกับสีของตัวรถนะครับสบายใจได้นะครับ นะครับ มันก็จะเว้นของตัวรถโดยพอดีนะครับ กล่องเขาหน้าตาจะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวปิดให้ดูหน่อยครับแม่ ตัวนี้เป็นตัว V-Cross นะครับเปิดให้ดูหน่อยครับ เบาไหม เหมือนฝาคาร์บอนเลยใช่ไหม เนี่ยครับ ติดแล้วออกมาในลักษณะนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับขอบคุณครับ